เอ้ยจวดจวดแล้วมื้อเนี่ย จวดจวดแล้ว โอ้ยเว้าบ่ได้ดอก ถ่ายแต่คลิปก็พอเดี๋ยวก็ปิดเสียงเอาเพราะว่ามีเสียงเพลงลืมไป
คอหมูย่างครับ คอหมูย่างครับ
เอ้ยไป
ข้าวผัดคอหมูย่าง
มากินเปล่า
กอดได้ไหม
หอม
พ่อหายยัง
หายังไม่ดีลูกอย่าเพิ่งกอดพ่อหอมได้เพิ่งมา ก็บอกก็เพิ่งมา
นี่ เดี๋ยวมาจากที่โรงเรียน แต่แว่ไหมไม่รู้
เอาจะคุยกันป่ะ ฮะ
คุย ฮัลโหล อยู่บ้าน สนุกมากเลยครูบอกว่าระบายสีสวยมาก
โอ้
แล้วก็ได้รางวัล2 ชิ้นเป็นขนม
ยกหม้อเลยครับ
หนูได้จริงๆด้วย
ยกหม้อ
อะไรนะ ไม่
เดี๋ยวมึงไปสิได้เมียใหม่แล้วมึงไอ้ดี <laughs> ได้เมียใหม่แล้วมึง
ไม่หนูตื่นเช้า
ได้เมียใหม่แล้วมึง อ้าวไม่ได้ใส่ไข่เหรอ ใส่ทีหลังอ่ะ
ใส่ซีใส่ที่หลัง
นี่2 ชิ้นเลย ขนม หมดแล้ว ครูให้รางวัล นี่ โอ้ยสูงมาก ฟันยังไม่หายห่างกันเลย
เฮ้ยเปลือกอยู่ในไข่แดงอยู่นั่น
ไข่กรอบ
นู่นไข่ตรงนู้นไข่ตรงนู้นเออ
ไข่กรอบ
ตายสักทีเห็นหน้าแล้วสักที ตัวเตี้ยเกิน เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ คุยกับเจ๊หญิงไปก่อนนะจ๊ะ หอยละ
ไม่ก็ไป
พอแล้วก็ไป
รอแล้วก็ไป
อร่อยถูกใจแน่นอนจ้า
72ข้อความใหม่ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมจ้า
ไม่จริง เอาพ่อซื้อมาให้หนูแล้วเหรอ
ใช่
พอดีเลยพรุ่งนี้ครูให้ทำ
อ๋อ น้องชมพู่ ว่าแล้วใครกดให้ น้องชมพู่มาเร็ว ไม่มีใครมาไปละออก จบการไลฟ์
ครบเวลาแล้ว
จบครบเวลาแล้ว นาน ไม่ดำ เริ่ม30 นาทีอีก โอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ย
ด่านสี่
อีก4 ครั้ง
ด่านสี่มันบอกด่านสี่ไปถึงด่านสี่แล้วเนี่ย
มึงถึงด่านไหนแล้ว
กูว่ากูไม่ได้ดูหรอกกูไม่ค่อยได้ไลฟ์
เราจะทำให้ข้าวแห้งครับ แล้วก็อะไร รับความคิดเห็นไลฟ์จากผู้ติดตาม 999 คนปาติโท โอเค ปิด
เอาไว้ก่อนดู
นะครับ ขอครับ จ่ายค่าเรียนพิเศษยังครับ
ก็ถามทำไมพ่อบอกพ่อจ่ายวันเสาร์มึงก็ถามทุกวันเลย
ก็หนูอยากกินแล้วอ่ะ
อะ
ก็หนูอยากกินชานมไข่มุกแล้วอ่ะ
อ๋อถ้าจ่ายค่าเรียนพิเศษเขาจะได้กินขนมไข่มุกครูก็จะให้
ใช่ครูเลี้ยง ถ้าจ่ายครบ
เอ้า เรียนพิเศษทุกวันเหรอใช่ไหม
ใช่
เรียนตอนเย็นเนี่ยนะ เออใช่เมื่อก่อนเรียนเพื่อวันเสาร์เฉยๆเนาะ ก็อีกวันละ120 บาท กวนไปเงี้ย
เต้นใหม่ จะตั้ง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  เอาเสื้อไหนดี เอาสีฟ้า และ
พอเค็มเค็ม ใส่ที่หลังเอา ที่ปลดเข้มที่ไหน โอ้นิ้วนิ้วนิ้วเก็บผ้าดูนิ้ว นิ้ว เก็บผ้าดูนิ้ว ตรงเก่งนั่งตรงในเพื่อ นั่นละ เก่งในกันนะเก็บไปก่อน นั่งไรเดี๋ยว
ไปรองเท้า นี่ อากงซื้อให้
ไหนล่ะ
สวยงาม สวยงาม เป็นไงล่ะแจ๋ว เรียบร้อย สวยงาม อร่อย เฮ้ย <laughs> ยกไปเห็นกางเกงใน <laughs>